รวมเลขเด็ดทะเบียนรถงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่องเราแค่แนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ จะมีเลขเด็ดอะไรกันบ้าง มาดูกันได้เลยค่ะ รวมเลขเด็ดทะเบียนรถงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเลขอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เลขทะเบียนรถนายก เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยใช้รถโตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ ทะเบียนรถ ของอ สี่สี่เจ็ดเจ็ด เป็นทะเบียนรถเลขเบิ้ลนะคะ ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน สำหรับเลขเบิ้ลในงวด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ต่อกันด้วยแม่น้ำหนึ่งเปรถให้นุ่นดำดงนะคะ แม่น้ำหนึ่งได้มอบกุญแจรถป้ายแดงสุดหรูให้นุ่นดำดง ราคาเกือบสองล้านนะคะ โดยที่เจ้าตัวดีใจเขาแทบทรุดก่อนสตาร์ทรถพร้อมบีบแตรสามครั้ง เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเลขทะเบียนรถป้ายแดง ก หกห้าศูนย์สาม เลขทะเบียนรถคันแลนและพี่จองนะคะ หลังจากงวดที่แล้ว เลขทะเบียนรถคันแลนและพี่จองได้ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ตรงๆไม่ต้องกลับงวดนี้ มาตามส่องเลขทะเบียนรถกันนะคะ ว่าจะมีเลขอะไรกันบ้าง ทริปเที่ยวสระบุรี อี พี สอง ได้เห็นเลขทะเบียนรถของคันแลนและพี่จอง เจ็ด กค สามแปดหกเก้า น่าติดตามนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยค่ะ ข่าวที่ทำเอาคอหวยฮือฮากันอย่างมากนะคะ หลวงพี่น้ำฝนประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ แคล้วคลาดปลอดภัย จะมีเลขอะไรน่าสนใจมาชมกันเลยค่ะ เลขทะเบียนรถคันที่ประสบอุบัติเหตุ ห้าหก ห้าหก และเลขอายุหลวงพ่อก็คือ ห้าสิบสอง พรรษานะคะ ต่อกันด้วยเลขทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา ช่วงนี้เป็นกระแสร้อนแรงอย่างมากสำหรับหลวงปู่ศิลา เราจะพามาส่องเลขทะเบียนรถที่หลวงปู่ใช้ล่าสุดกันนะคะ เลขทะเบียนรถ กน แปดแปดห้า และสุดท้ายนะคะ ข่าวสุดเศร้า เมื่อหลวงพ่ออาทิตย์ เจ้าอาวาสวัดเขากลิ้ง จังหวัดเพชรบุรี ประสบอุบัติเหตุ อาการสาหัส และได้มามรณภาพที่โรงพยาบาล เรามาส่องเลขที่น่าสนใจกันนะคะ รถที่ประสบอุบัติเหตุ เลขทะเบียน สองแปดสองแปด อายุหลวงพ่อ ห้าสิบห้า พรรษา สรุปเลขทะเบียนรถประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทะเบียนรถนายก ของอ สี่สี่เจ็ดเจ็ด นะคะ ทะเบียนรถนุ่นดำดง ก หกห้าศูนย์สาม นะคะ ทะเบียนรถคันแลนและพี่จองนะคะ เจ็ด กค สามแปดหกเก้า นะคะ ทะเบียนรถหลวงพ่อน้ำฝน ห้าหกห้าหกนะคะ ทะเบียนรถหลวงปู่ศิลากนแปดแปดห้าห้านะคะ และสุดท้ายทะเบียนรถหลวงพ่ออาทิตย์นะคะ สองแปดสองแปดนะคะ นี่เป็นเพียงแนวทางที่แอดได้รวบรวมมาให้นะคะ อยู่ที่ทุกท่านตัดสินใจได้เลยนะคะ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยกันทุกๆท่านนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ